ควันไฟความอร่อยในครัวจีน ที่มาของสำนวน กินควันกินไฟในเมืองมนุษย์ อาหารจีนเนี่ยติดอันดับเป็นหนึ่งในอาหารที่นิยมของคนทั่วโลกยอมรับในเรื่องรสชาติความอร่อย ที่มาของความอร่อยก็คือไฟ ที่เมื่อควันไฟล่องลอยขึ้นมาในครัวจีนเมื่อไหร่แล้วล่ะก็รับรองได้ถึงความอร่อย แม้หลายคนอาจฟังดูแล้วไม่มีอะไรแปลกหรือซับซ้อน อาหารชาติไหนก็ใช้ไฟ แต่การควบคุมไฟในปริมาณ และเวลาที่พอเหมาะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ถือเป็นศาสตร์และศิลป์เลยทีเดียวนะครับ ครัวคนจีนเนี่ยใช้ไฟอย่างไร อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชเขียนอธิบายไว้ในในขบไปเคี้ยวฟัน ซึ่งในที่